ส้มตำไหม ส้มตำไหมครับ หืมทำจากกล้องเหรอ
ไอ้ตาแมว
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เก่ง
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาชลบุรี ชลบุรีนะครับ ไม่เอาหาหลานสงกรานต์หนูได้กลับบ้าน เดี๋ยวจะทายตอน เอาไปเจอวินเนอร์ ไปพอว่าวินเนอร์อะพอปะ พอปะอาแล้ว หน้าเขาข้างแรกอาจจะเป็นจะได้ แล้วครั้งนี้นะจะแบบบ่ปล่อยนะว่าจะถ้าให้ก็ให้ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยว เตรียมตัวเข้าไปหาหลาน ไป
ทำไม่เหมือน
ทะแดมทะแดม ทำ ทำทะแดม อ้าว หายไปไหนอะ เฮ้ย หลานไม่อยู่อ่ะ นี่น่าไม่อยู่อ่ะ
ไปขอในห้อง แม่อยู่ในห้อง
หรือว่าอยู่บ้านโน้น ตอนนี้เข้ามาบ้านแล้ว กะจะมาเซอร์ไพรส์หลาน หลานเซอร์ไพรส์ครับ หลานไม่อยู่บ้าน น้
น้องออวา
ำมาแล้ว นะครับ มาหานันก่อน
มาหานั้นก่อน
จะเอ๋ให้นันอุ้มหน่อย อ่าอุ้มหน่อย รักโอ้ยชนชน
ไปไหนลูกไปไหนไปไหน ไปไม่ได้ลูก
วินเนอร์ วินเนอร์หิวเหรอครับไม่หิวเหรอครับ อืม
คิส
คิดก่อน คิดกันคิด อะไรอ่ะ ดูพอเลยครับหลานแบบ นี่คือโมเมนต์ที่แบบ รักกันไง รักกันรักกัน
ฉุดกระชากลากถูนะ
นี่แหละคือคือสิ่งที่อยาก
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
เดี๋ยวเอาแล้ว หืม พาไปหาแม่ พาไปหาแม่ เรียกดิเรียกดิเรียกดิ
นั่นอุ้มไป
จะมาเซอร์ไพรส์
กลับบ้านไป
อุ้มเลย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนไปดิบังบังตาหนึ่งบังตาหนึ่ง
บ๊ายบายไปกลับบ้านไป บ๊ายบาย หมา
เดี๋ยวเราเนี่ยกลับบ้านแล้วนะ
มาแล้วนะนั่งมาแล้วนะ
เนอะ
ไม่นะครับมานี่แล้ว ใช่ถุงทองนะลูก
นะครับ เรียกหมากินข้าวเดี๋ยว
เรียกใครลูกเรียกใคร
เรียกพี่
ถุงเรียกถุงสิครับ ถุง
เออเก่งเก่งเก่ง
เอาเอาหมีใครมาน่ะ
โอ้ยมีชั้นนี่ด้วยเดี๋ยวทำรีวิวชั้นไอ้นี่เด็กดีกว่า ของใคร ตอนนี้ครับวินเนอร์จะมารีวิวชั้นรองเท้าของวินเนอร์นะครับ อ่ะวินเนอร์ วินเนอร์รีวิวชั้นรองเท้าวินเนอร์หน่อยครับ อ่ะ มีคู่ไหนบ้างชอบคู่ไหน พี่วินชอบคู่ไหนครับ ของพี่วินคู่ไหนบ้างไม่ใช่ละตัวไหน แล้วอ่ะรีวิวชั้นรองเท้าหน่อย เป็นคอลเลกชันรองเท้า นี่ไงน้อง มารีวิวให้นั่งดูหน่อยเร็วชั้นรองเท้าเด็ก
เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดนั่งลงดีๆลูกนั่งลง sit down sit down กันแล้ว sit down sit down no sit down
ดาว ค่อยค่อย
<laughs> อันนั้นหมาครับ <laughs> อ่า
ค่อย
ดู สงสัยจะ คันเคี้ยวขนาด
เฮ้ยยะ ดาดาดำนั่งแล้วอ่ะ นี่แหละครับคือ mission complete ของเราแล้ววันนี้ ฮะ อะไรนะ ให้นันนั่งเหรอ ครับ ครับ
ร้อนลูกร้อนร้อน
อะไร
อ่ะปั่นจักรยานชวนหน่อยเร็ว
มาเร็ววินเนอร์
ร้อนร้อนร้อน
วินเนอร์ วินเนอร์ วินเนอร์
ร้อนครับร้อน
นันขี่แล้วนะ
มันขี่แล้วไป
นั่งได้
แล้วแล้วไปไหมไปไหม เดี๋ยวไปไหม ไปไหมเร็ว มาเร็ว อ้าวไม่สน ไม่สน สนพี่หมีเขาอย่างเดียว
นั่งรอแล้วนั่งรอกินข้าว
นั่งรอกินข้าวนะครับ
พร้อมกินข้าวครับ
ไม่มีไก่
เขิน
เอา
จกทำแล้วครับจกข้าวเหนียวแล้ว อ๋ำ
คำเล็กๆลูก
เอาป้อนเหรอป้อนนั่นอ่ะ ยัมมี่ ฮะยัมมี่เหรอ ยัมมี่เหรอครับ ยัมมี่ไหม ยัม จับ ฮะ
เผ็ด
เผ็ด ใช่เผ็ด แต่เป็นปลาร้านะครับ โอ้โห ถึงกับ
ยัมมี่
ถึงกับลาก กระติบข้าวเหนียวเข้าหาตัวเลยนะ ดูข้าวเหนียว
ติด ข้าวเหนียวติ้นดัง
อะไรกินข้าวเหนียวแล้วก็สวย
ข้าวเหนียวครับ เออเรียกพี่หมีมากินข้าวเดี๋ยว โอ้ย
เอา
อ่ะน้ำโอ้ย
เบาๆลูก
นี่น้ำหนูเหรอ
น้ำอยู่ไหนอ่ะ
อ่าให้พ่อให้พ่อโอเคจบนะ
อ่ะกินน้ำก่อน
หมีนั่งนี่นะ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับเก่งจังเลยครับ โอ้ข้าวเหนียวตัดติดหูดังเนี่ยน้อง ติดดังมากอ่ะ อืม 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 อ่ะ
พ่อ ต้มจืดนะต้มให้เด็ก
อือฮึ ฉันรู้มัน
โอ้ค่อยๆกินครับ อ่ะวางลง ขอบคุณครับโอ้ยเก่งมากเลย รู้จักขอบคุณด้วย
คือทุกคำ ให้หรือรับก็ต้องครับหมดทุกคำครับเด็ก
ส้มตำไหมครับส้มตำไหม
เผ็ด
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 บอกอะไรนะ
บอกนั้นเผ็ด
เก่งจังเลยอ่ะ เผ็ดแล้วก็อย่างเงี้ยเลยเหรอ อย่างเงี้ยเลยเหรอ
ปลาฝอยไม่น่าแก้วมา
ตักเลย ตักกินแล้ว ตักแล้ว ตักได้เปล่า แล้ว เฮ้ย accessory ใหม่ มองอย่างงง นี่แม่ใส่ให้แล้วนี่เอาตัก ตักข้าว
ตักแล้ว
ไม่ตัก ข้างขวาข้างขวาก็เป็นนะนะ
ใส่ปาก
ดูดนิ้ว
ข้างซ้ายก็จาง อ่ะ
ดูด
อืม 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 อืม
เยี่ยมมี
ยกนิ้วหน่อย
โอเคโอเคให้นันดู โอเคยังไง
อืม
โอเค
ยัมมี่ กินเนอร์บอกนานแหละอย่าเพิ่งถาม
อืม
เนื้อกำลังกิน
ค่อยๆกินระวังสมัคร โอ้โห กว่าจะถึงปากเนาะ
ส้มตำไหม ส้มตำไหมครับ หืมทำแต่กล้องแล้ว
ไอ้ตาแมว
ยิ้มหวาน
ไม่จับ ไม่จับ เอ้ครับเก่ง
ยิ้มหวาน ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วินสวัสดีครับสวัสดีครับกล้องเหรอลูกสวัสดีครับ ยิ้มหวานให้นันหน่อยนะยิ้มหวานให้นัน
เก่งครับ จะได้
ตัวเองหนูเก่งใช่ไหม
อื้อหือโอ้โห
ยัมมี่ไหม ยัมมี่ ยัมมี่
อืม
แซ่บที่สุดละข้าวเหนียวเนี่ย อืม
เอาจิ้มจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มอย่างเงี้ย
ข้าว
จิ้ม
ข้าวหุง ข้าวสวยบะเอา ข้าว
จิ้ม
เอาใส่ปากเลย
ที่มาใส่ปากมาใส่ปาก
เอาใส่ปาก เออเนาะ สุดยอด
Great great อ้าว
ยิ้มหวานให้นันหน่อยยิ้มหวาน
ไปไหน ไปไหน
ปากมา อะไร เอาว่ะ
กินผักทำให้ตดดีใช่ไหมครับ
อร่อยไหมครับ เล่นกล้อง
ไม่จังอ่ะ โอ้ไม่จับไม่จับไม่จับมอง
ยิ้มได้อย่างเดียวลูกยิ้มได้อย่างเดียว ยิ้มยิ้มหวาน
แต่ตามือไม่แตะต้อง
ยิ้มหวาน
ไม่จับ ไม่จับ
คาบคาบร้องยังไงร้องคาบคาบให้นันดูหน่อยนะ คาบคาบร้องเป็ดคาบคาบให้นันฟังหน่อย คาบคาบคาบร้องคาบคาบให้นันดูหน่อย
ใครอยู่ไหนนี้ใครอยู่ไหนนี้
หัวเราะปิดปากดิ
หัวเราะปิดปากด้วยลูก
ครับ
ครับครับหัวเราะปิดปาก
กา กา เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะใน
น่าโอเคลูก
โอเคยังไง
โอเคไงครับโอเค
น่าโอเคยังไงคะ โอเคใส่กล้อง
โอเคใส่กล้องนี่โอเคโอเค
เออนั่นแหละโอเคเขาอะหูเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยไหนอันไหนหูหู
ไม่เอาเดี๋ยวลูกจับตา เขิน เขิน
นี่ นี่ <laughs> หลังจับหลังจากจับใบหูตะกี้นะครับ <laughs> มีหมูติดในหูด้วย
บจีหมู
ไก่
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 โอ้เนี่ยกิน
เอาวินเนอร์รีวิวขายของให้พี่เขาหน่อยแล้วขายของหน่อยแล้ว
นี่อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับบอกอนันต์
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมคะเนี่ย เอาให้
อร่อยไหมครับอ่ะชูชูใส่กล้องชูใส่กล้อง
อร่อย
อร่อยนะครับ
อ่าอิ่มแล้ว
โอ้เนี่ย
ปิดฉาก กินอิ่มแล้วต้องกินน้ำใช่ไหมครับถือว่าอิ่มแล้ว เฮ้ เฮ้
ใช่กิน
เสร็จแล้วบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย